เฮ้ย ใครโทรฟ้องตำรวจวะ
ยังไง
ฮะ
หัวขาวเนี่ยฟ้องกูเนี่ย
มึงฟ้องตำรวจทำเหี้ยอะไร
เนี่ย
ไม่
กูได้ยินนะไอ้สัตว์ มานี่ดิ มึงชื่ออะไร
เนี่ยชี้ตัวเนี่ยคน
ฮะ
ฟ้อง
กูได้ยินเมื่อกี้มึงโทรฟ้องเลย
ผม
ตามหา ID เกม RoV หรือว่า Free Fire หรือว่า GTA V ก็แอปตานะครับจะรับเป็นกลางเกม RoV Free Fire แล้วก็ GTA V นะครับ สามารถทักหาแอปตาคนนี้เลยนะครับ ทุกคนไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคน นะ โอเคสวัสดีทุกคนไอ้เหี้ย สวัสดีครับผู้คุม ไอ้เหี้ยผู้คุมเป็นเหี้ยอะไรนะ โดนแทงตายเหรอวะน่ะไอ้เหี้ย แล้วหมูมานอนเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยหมูนี่ไงเตะแม่งเลย ทำความสะอาดรั้วเหล็กก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็อยู่ใน EM Story นะครับก็คือเป็นแนว GTA แนวแปลกใหม่นะครับก็เป็นแนวแปลกใหม่นั่นแหละก็คือเป็นแนวนักโทษนะครับก็คือเนี่ยจะมีแก๊งพวกพี่ๆนักโทษที่เขาใส่เสื้อเหมือนกันนี่ไม่ใช่อะไรนะคือเขาเป็นแก๊งกันนะทุกคน เนี่ยอย่างพี่คนนี้เขาก็ทำความสะอาดรั้วเหมือนผมนะ ผมก็ต้องเดินทำความสะอาดรั้วผมก็คุยกันได้นะสวัสดีครับพี่ พี่เขาไม่คุยกับกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โทษทีครับคำหยาบเยอะไปหน่อย นะครับ ไปหาหวัดดีเขาดีกว่าไอ้เหี้ยไปหาพวกหวัดดีขาใหญ่พวกในคุกเดี๋ยวแบบไปหาอยู่ขออยู่เป็นลูกสมุนลูกมือมันดีกว่าไอ้เหี้ย ว่ากูอยู่คนเดียวไม่น่าจะรอดอ่ะ ล้างไปก่อนนี่หาเงินไปนะครับทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีแก๊งไม่มีอะไรเลยนะ ก็มีพวกขาใหญ่มีแบบมีไอ้เหี้ยต้องแบบแก๊งใหญ่ๆมันมีมีดมีอะไรนะเว้ย ระวังด้วยแล้วผู้คุมแม่งเยอะด้วยประเด็นน่ะ ผู้คุมแม่งต้อง9 คนไหนเหี้ย
เฮ้ยทำไมเฮ้ย หยุดครับหยุดครับหยุดครับ
เฮ้ยเหี้ยผู้คุมแม่งโคตรโหดเลยสัตว์
หยุด
อยากขโมยเหล็กไว้เหี้ย
ครับหยุดครับไม่หยุดผมยิง
ก็คือไอการงัดเหล็กเนี่ยมันผิดนะครับเนี่ยผมมีแฉลงนะครับผมเคยงัดเหล็กไปรอบนึงแล้วนะแต่ว่านี่ผมจะลองอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เราต้องดูผู้คุมด้วยนะครับเวลางัดเหล็กอ่ะผู้คุมมันจะวิ่งมาหาเรานะครับ เฮ้ยตรงนี้มันงัดได้ไหมวะ เมื่อก่อนตรงนี้มันงัดได้นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันงัดไม่ได้แล้วนะครับเขาเหมือนจะย้ายที่ไปตรงอื่น ไอ้เหี้ยนี่เหมือนจะโดนลงโทษนะครับไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับ
ได้ ไหนครับ
ผู้คุมอันนี้เขาโดนลงโทษเหรอ
อ๋อ
เจ็บแผล
อะไรนะ
เจ็บแผล
ที่หยองอ่ะหยองอ่ะผมหยอง
ว่า
นี่มันไม่ได้เป็นนักโทษมันอยู่ข้างนอกมันโดนเจอเข้ามาเอามันออกไปเถอะ เขาไม่ใช่นักโทษจริง
มันไม่มีทรงผมไอ้หัวโล้นนะครับ
กูแนะนำตั้งนางมาจีบสาว
เด็กมาจีบสาวรู้เนี่ยที่ผมมาไปเนี่ยข้างในนั่นน่ะ ไม่เป็นไร
หรือก็ใจเย็นๆ
ไม่เป็นไรเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ไม่เป็นไร
ตั้งนางมายิงหัวงอกอยู่ตรงนี้
ว่าไงครับ
ฮัลโหลในนี้มีใครชื่อ
ขาใหญ่เต็มเลยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขาใหญ่สัตว์แก๊งขาใหญ่เหี้ยไม่สู้ดีกว่า ไปดีกว่ามีแต่พวกอันธพาล พี่ทำอะไรเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ถ้าไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยเหี้ยขโมยเศษเหล็กนี่ไง เฮ้ยเหี้ยกำลังขโมย ไอสัตว์พวกคุมมายังเนี่ย คือข้างในนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าที่ขโมยเศษเหล็กที่ขโมยเลยนะครับเอ้ยไอ้เหี้ยผมนึกว่าผู้คุมพี่สวัสดีครับพี่ ไอ้เหี้ยนี่มันก็มาขโมยแบบกูนั่นเลยนั่นไงไอ้เหี้ยผู้คุมจับใครไปวะน่ะ โอ้จับมันไปเป็นประโยชน์แน่เลยไปดูดีกว่า ขโมยเสร็จแล้วสัตว์ไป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  โอ้ผู้คุมตัวค้างเฉยเลย สวัสดีครับพี่
ฮัลโหลครับที่งัดเหล็กมาซื้อที่ไหนครับ
ที่งัดเหล็กอะพี่ตามผมมาเลยพี่
ตรงไหนครับ
5,000นี่เนี่ยสามคนไม่ได้ละมั้ง
ขาใหญ่นะพี่
รวม
เดี๋ยวให้มังกรทองมังงะมังกรทองเก็บ
ตรงนี้เลยพี่ ร้านค้าพี่
ใช่
ลบดีให้ลบดีเองลบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาใช้ความรุนแรงเหรอพี่
ไม่เองชื่ออะไร
ผมชื่อนัทพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาจี้ครับเมื่อกี้เขาจี้
อะไรพี่
โอ้โห
แทงบอลให้พี่ด้วย
ขาใหญ่มันอยู่ในนั้นเว้ยมันกำลังหม้อสาวไอ้เหี้ยขาใหญ่อ่ะ เนี่ยไอ้พวกแก๊งขาใหญ่เนี่ยไอ้เหี้ยกำลังหม้อสาว
จัดสาย
จากตายเปล่าบอกจากตายซีแล้ว
โอ้ยเหี้ยมันถามใครอยากตายวะน่ะ ใครมันจะไปอยากตายวะไอ้เหี้ย โอ้โห มีแต่ขาใหญ่เลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูมีมีดนะกูแทงแม่งเลย ทางนี้ไปไหนวะ เฮ้ยทางนี้ไปไหนได้วะเนี่ยไปดูกัน เฮ้ยทำอะไรอะพี่
15เลข15
15ป่ะ
พี่มีร้านตัดผมอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
เอ้ยตัดผมมีนมยังเฮ้ย
มีแล้วครับพี่ผมไปทำงานใช่พี่ ผมไปทำงานกับผู้คุมมาพี่มันให้ผมไปขัดเหล็กอะ
เออไปขัดเหล็กไป
เฟี้ยวเฟี้ยวมี
เอ้ยไม่ได้ผม
ขัดเหล็ก
พี่มีงานให้ผมทำไหมล่ะพี่ผมเป็นลูกน้องพี่ก็ได้พี่
ชื่ออะไรเทคหน่อยดิ
เองชื่ออะไรวะ
ผมเหรอพี่ชื่อนัทพี่
เองมีของเปล่าเองมีของเปล่า
ไม่มีเลยครับพี่ วันนี้พวกพี่ชื่ออะไรกันเนี่ยแก๊งอะไรเนี่ยพี่
ไม่มีแก๊งว่ะกำลังรวมตัวอยู่อ่ะ
เฮ้ยพี่ผมขอร่วมได้ไหมพี่ผมจะไปเปลี่ยนทรงผมพี่
สปแม่งกำลังขึ้นว่ะฝั่งทนแม่งโดนว่ะ
เอาเฮ้ยโอ้โหหนีผมมานี่ผมก็หาอยู่
ไปไหน
ไม่นี่กูจะมาเก็บยอดอะไรปากแดงมันเนี่ยมึงว่าไงเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
ยังไม่ได้เก็บดิยังไม่ได้เก็บเลยดิ
เก็บเหรอแหวกเลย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 
อ๋อตรงนี้เป็นร้านตัดผมสวัสดีพี่สาว ติดคดีอะไรครับเนี่ยเราอะ
ถ้าโดนผมผมแทงนะถ้าโดนผมผมแทงนะ
ตัวเองเพราะว่าโดนแย่งลูกอม
ฮะโดนเรื่องอะไรนะครับ
แย่งลูกอม
ถ้าโดนผมผมแทงนะ
โอ้แล้วทำไมแย่งลูกอมต้องติดคุกด้วยพี่
เรียบร้อย
อารมณ์ร้อนไงค่าไง
ขู่ครับผมไม่ต้องขู่
ไม่ก็
น่ารักอ่ะเปล่า
ไหนผมดูให้แป๊บนึงน่ารักนะพี่ผมว่าน่ารักนะ
เก็บยอดปากแดงเฉยไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรไป
ไม่คือผมบอกก็บอกเฉย
ผมรู้ว่าแตะต้องไม่ได้อะแต่ก็อย่ามาแตะ
ทำไมคุณพูดเงี้ยไม่ก็ผมบอกไว้เฉยไงคือผมก็ต้องป้องกันตัว
น่ารักมากเลยพี่สาว
แล้วคุณไม่คุณพูดเงี้ย
ซองนี้น่ารักไหม
ผมว่าทรงที่แล้วน่ารักกว่า
อันนี้เหรอ
ใช่เนี่ยอันนี้ดูเหมือนคงจริงอะเป็นอาหมวยหรือเปล่าเนี่ย
โอเค
มากับผัวแน่เลยไอ้เหี้ย กูว่ามากับผัวชัวร์ทรงนั้นอะร้อยเปอร์ร้อยเปอร์อะทำไมมันไม่มีทรงโล้นของกูวะทุกคนไม่มีทรงโล้นนะครับโอ้ยเหี้ยต้อง500ทำงานกี่ชั่วโมงวะเนี่ยสวัสดีพี่เฮ้ยพี่แต่งตัวอะไรของพี่เนี่ยพี่มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นเอ็มมีตังค์เท่าไหร่
เฮ้ยพี่
ใช่เปล่า
ใช่พี่ผมเพิ่งเนี่ยติดคุกเองโทรศัพท์ก็ไม่มีไหนเดี๋ยวผมดูให้พี่
เองดูดิ
อุ้ยเฮ้ย
ไหนบอกไม่มีโทรศัพท์ฮะ
อันนี้เคสพี่เคสพี่เคสใจเย็นพี่
โก้เหรอ
ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษมันเป็นเคสพี่
500
500เลยเหรอพี่
500
โอ้โหพี่
602
ฮะ
602 500
โอ้โหพี่ปล้นกันอย่างนี้เลยเหรอพี่
3
แป๊บนึงครับพี่
ไม่แป๊บ
พี่ชื่ออะไรนะ
เอ้ยไม่ต้องบอกวะ
เฮ้ยพี่ๆโอ้ยขอผมไหว้แล้วพี่ผมขอเถอะพี่ผมไม่มีจริงๆพี่
บอกมาเร็ว ไม่เชื่อ
จริงๆพี่ผมไม่มีจริงๆพี่ผมไปนั่งขัดเหล็กต้องนานกว่าผมจะได้ตังค์มาตัดผม
ใช้อะไร
นั่นพี่มันบอกให้ผมไปขัดเหล็กตรงนั้นน่ะตรงรั้วสีเขียวๆผมนั่งล้างต้องนาน
กระเป๋าเบอร์อะไรกระเป๋าเบอร์
กระเป๋าพี่กระเป๋า653พี่ผมกว่าจะได้ตัดผมใหม่ ผมขอร้องอะพี่อย่าปล้นผมเลยพี่ผมไม่มีเงินจริงๆพี่
พี่ให้ไอ้น้อง
ขอบคุณมากครับพี่
โอเค
ครับพี่พี่ใจดีมากพี่ โจรให้ตังค์กูมา500ตอนแรกมันจะปล้นกูตีอ้อนใส่เฮียแม่งไม่ปล้นกูเลยเฮีย
สองคนนี้
นะเข้าใจไหม
มืดแล้วจะตีแล้วนะ
ครับพี่
ไม่เปลี่ยนสภาพตีได้เลยไม่เปลี่ยนสภาพผู้คุม
แต่งกายผิดระเบียบเรือนจำฟาดได้เลยนะครับ
ผู้คุมผมมีอะไรจะบอก
ไม่เปลี่ยน
ครับผม
มันมีคนปล้นเงินผม500เมื่อกี้
ตีแล้วนะบอกกันนะ
แล้วเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ได้หรือเปล่า
มันใส่นี่ผู้คุมมันใส่โม่งสีแดง
ตามกฎหน่อยตามกฎหน่อย
โม่งสีแดง
ใช่มันมาปล้นเงินผม แล้วมันบอกว่าอย่าไปบอกใคร มันบอกอย่างเงี้ย
แล้วลักษณะเสื้อผ้าเขาล่ะ
มันใส่ชุดสีดำโม่งสีแดง
ไปเปลี่ยน
ชุดดำโม่งแดง
แต่แล้วเขาได้ทำร้ายร่างกายเราหรือเปล่า
เขาเอามีดมาขู่
แต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราใช่ไหม
ผมยกมือไหว้ เขาก็ไม่ทำอะไรผม
เพราะฉะนั้น
ผมยกมือไหว้
ในเบื้องต้นเนี่ยผู้คุมแนะนำว่าก็พยายามอย่าพกเงินติดตัวไว้เยอะ
แล้วผมจะเอาไปฝากเงินได้ที่ไหนล่ะครับ
หามาได้ก็ฝากเข้าที่ตู้ ATM ของเรือนจำก่อนที่อยู่ทางด้านนู้น
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเงินไปฝากก่อนครับ
พยายามไว้อย่าพกเงินสดเยอะในเบื้องต้น
โอเคครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรรบกวนแล้วผมมีแค่นี้แหละครับผู้คุม
โอเคครับก็ระมัดระวังตัวด้วย
โอเคได้ครับผู้คุม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาเงินไปฝากกัน
ต่ออ่ะไม่มีอะไรทำเลย
ใครโดนจับมันอ่ะ มีเงินเท่าไหร่
ครับผม
โอ้ไอ้เหี้ยมันโดนยึดแท่งเหล็ก ฝากเงินสักไอ้เหี้ย477ไป เหี้ยฝากไว้เหลือไว้ติดตัว200พอแล้วไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะ แม่งไปขูดแท่งเหล็กกันดีกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยผู้คุม ผู้คุมผู้คุมผู้คุม
ก็กด ใช้
ผู้คุมอันนี้ใช่ผู้คุมไหมเนี่ยผู้คุม ผู้คุมอยู่ไหนเนี่ย ผู้คุมอยู่ไหนวะ ผู้คุมมีคนไอ้นี่โดนแทง มีคนแทงกัน ตรงกลางตรงกลาง กูขี้ฟ้องจัดอ่ะกูขี้ฟ้องจัดอ่ะแค่นั้นแหละ กูขี้ฟ้องจัดอ่ะ
นี่มานี่มาตรงนี้
ไอ้เหี้ยไปเสือกดีกว่า
อะไรกันตรงนี้ครับ ใครอ่ะเฮ้ยใครแทงอ่ะ
ใครแทง
แล้วก็ผมไม่ทราบเหมือนกันไงก็ผมได้ยินเสียงมาจากนี้ผมก็เลยหัน
เมื่อกี้เกิดเหตุอะไรขึ้น
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ผมมือครับ
โอเคเดี๋ยวรอยืนยันจากเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วกัน
ไอ้หูดำเปล่า
แค้นแม่งไอ้เหี้ยผมไม่ได้โกรธ
อาวุธมีด
แต่กูแค้นไอ้เหี้ย
พี่นั่งด้วยได้ไหมพี่
มันแทงไม่โดนไง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคพี่
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
สายสืบ
มันจะคล้องมาแทนพี่เว้ย
ใช่สายสืบป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่สายสืบนะ
เฮ้ยรีเมมพลาดว่ะ
เฮ้ยได้ไว้เฮียเกือบแพ้
ใครครับ
ออกไปด้วยครับแต่ขาหนังขาออกไปออกไปครับ
โดนหนีโดนหนีโดนโดน
เฮ้ยไปพอแล้วครับพอแล้วครับพี่ผมไปแล้วครับพี่แป๊บนึงครับผู้คุมแป๊บนึงผู้คุม
ออกไปปีเตอร์ออกไป
ปีเตอร์ช่วยผมด้วยปีเตอร์ช่วยผมด้วยโอ้ยผมโดนยิงแป๊บนึงผมไปแล้ว
พี่โค้ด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 
ครับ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 ไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่ง
เอาพี่โค้ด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 
ผมไม่ได้มีอะไร
ในบอกตำรวจตรวจบ่อยๆไง
ตามมาตามมาเกียร์ไม่ได้หรอ
ไม่ใช่
เขาไม่มี
เฮียตำรวจจะจับกูเฉยกูไปขโมยเหล็กไอ้เหี้ย
เอออะไรกันอะไรกัน
รับทราบ
ฮะ
ไอซีคุณจะมาบอกว่าผมเองยังไง
เฮ้ยพี่ผมขโมยเหล็กพี่
ผมถามเนี่ยผมไม่รู้
เดี๋ยวนาย
อย่าแกล้งเล่นเฉยแกล้งเล่นเฉยแกล้งเล่นเฉย
เฮ้ยมีคนมี
พี่เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหพี่ผู้คุมมาไอ้เหี้ยกูว่ากูโดนจับ
อยู่ไหนอะ
พี่มันมาแล้วพี่
ตำรวจ
คือ
ที่เนี่ยตำรวจคนรู้จักเยอะ
ขโมยเด็กอยู่ด้านในอ่ะตรงโรงกลึงอ่ะในห้อง
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับมันโทรฟ้องตำรวจเลย
แทงแม่งแทงแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครโทรฟ้องตำรวจวะฮะ
หัวขาวเนี่ยฟ้องกูเนี่ย
มึงฟ้องตำรวจทำเหี้ยอะไร
เนี่ย
ไม่
กูได้ยินนะไอ้สัตว์มานี่ดิมึงชื่ออะไร
เนี่ยชี้ตัวอยู่เนี่ยคน
ฮะกูได้ยินเมื่อกี้มึงโทรฟ้องเลย
ผมโดนไป2 รอบแล้วเนี่ย
มึงนั่งนี่มึงนั่งนี่มึงต้องเคลียร์กับพวกกูละมึงฟ้องทำเหี้ยอะไร
ข้างบนข้างบนไปครับ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาเร็ว
ไปไปขึ้นมาข้างบน
ไปเดินขึ้นไป
ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลย
มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
มาด้วยกันอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามั่วมึงจะเอาด้วยคนไหม
ไปด้านหลังมาด้วยกัน
ขึ้นหลังบน
มึงอย่าไอ้สัตว์กูเห็นมึงขโมยมึงโทรฟ้องเลย
ขอฟ้องเหรอจะโดยทีไหมอ่ะ
ไม่
มึงนั่งดิมึงนั่งดิ มึงเป็นยังไง มึงอยู่นิ่งไม่เป็นเหรอ ปากไม่มีหูรูดเหรอมึงเป็นยังไง
ไอ้โดนตำรวจข้างหลังตำรวจข้างหลัง
ถึงว่าทำไมตำรวจมาตรงนี้บ่อยยัง
ไอ้ผมไม่ทำแล้ว
พี่เอามีดเอามีดควักมีดดิพี่ควักมีดดิ
ไม่ยา
ตำรวจข้างหลังตำรวจข้างหลังเห็นไหมน่ะนั่นน่ะตำรวจนั่นน่ะ
ไหน
ยา
มันมองไม่เห็นหรอกพี่มันหันหน้าไปทางนู้นอยู่
อย่าทำผมเลยแค่ไม่
ยืน
ยืนกลัวแล้ว
ยืนก่อนยืนก่อน
ควักมีดเลยพี่มึงขี้ฟ้องเหรอ
ไม่ฟ้องครับผมไม่ฟ้องแล้วครับผมจะเงียบนะครับ
ไปลงตำรวจลงไปแล้วผู้คุมลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว มึงลุก
ไม่
เร็ว
ไม่
มึงอยากตายไหมสัตว์
ไม่ขอโทษ
กดไว้ครับกดไว้กดไว้กดไว้
ผมครับ
กดวิ่งไปกดวิ่งออก
อะไรพี่ผมครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงขี้ฟ้องเหรอมึงโดนกูแน่สัตว์
อะไรโอ้ยโอ้ย
ตำรวจ โอ้ย ตำรวจผมไม่ได้ทำคนนู้นมันวิ่งไปแล้ว ผมเป็นคนฟ้องตำรวจเอง
อ้าวลุงเว้ย
ว่า
ทำไมลุง
ผมวิ่งออกมาจากเตเล็กวิ่งกันแล้วมีแจ้งมา
ใครนะเนี่ยนะ
อันนี้มัน อันนี้อะไรคนวิ่งคนไหนมั่ง
ผู้คุม
เฮ้ย
ผู้คุมว่าเพื่อนหนูน่ารักผู้คุมอยากมีเรื่องเหรอ
วิ่งหนี
ไม่ได้พูด เดี๋ยวคนนี้โดนอะไร
เดินไปต้องไปดู
เปล่าผู้คุม
ขอค้นตัวหน่อย
คุณใช่
ไม่ได้ทำผู้คุม
ตัวคุณละไม่พบผิด
ผู้ต้องสงสัยเรื่องอะไร
คุณ พยายามยึดนะ
คุณไม่จำเป็นต้องรู้เราจะได้รับรายงาน
มันมีคนให้ผมมา
และผมตรวจคนแล้วคุณไม่พบก็ปล่อย
ยึดไปทำไมผู้คุม
ตามมาตรการ
ครับ
บอกผิดกฎหมาย
ไปได้แล้วก็พยายามอยู่ในโซนนี้
อ๋อครับ
ดูห้องดำหน่อย
ผู้คุมมือโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมือเจ็บมือ อ๋อ
ใจเย็นเลยใจเย็น
โอ้ยผู้คุมยึดผมทำไมอ่ะ
ไม่ด้วยหรอ ว่าอย่าเพิ่งไป
ผมจะ
ออกจากห้องนี้ครับโดยด่วน
ตำรวจข้างในเนี่ยมีคนหนึ่งตำรวจผมเห็นอยู่ผมจะมาฟ้องอยู่ ข้างในเนี่ยตำรวจมาดูตำรวจมาดู เนี่ยมันจกอยู่เนี่ยมันขโมยอยู่น่ะมันขโมยอยู่ไปเข้าไปจับสิ ข้างในเนี่ย
มีคนจกในห้องครับ
ไม่สวยไม่สวยละ
คนนี้เพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ครับผมเพิ่งมาเนี่ย
งั้นอย่า เข้ามาอยู่ในห้องนี้นะเพราะว่ามัน
มาโคมมาโคมมาโคม
อะไร
ครับครับ
ขโมยกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนมันขโมยเหล็กไงวะ
เองต้องใช้ที่งัดเหล็กก่อนเพื่อน
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะไปทำไมวะ
เองต้องไปซื้อมาที่ร้านค้าแป๊บนึงค่า 500 กว่าบาทมั้ง
กินอะไรบอกมึงวะไม่รู้วะ
แป๊บนึงนะเฮ้ยมาแล้ว
ออกจากห้องนี้5 4
เฮ้ย
3
แป๊บนึงผมมากินเหล้ากับเพื่อน
1
ไอ้เหี้ยคือมันขโมยเหล็กมากครับคนดู เนี่ยมันต้องยืนชิดๆในนี่เลยเว้ย โอ้พลาดเลยอะ โอ้ โดนได้ หนึ่งอันนี้คือมีค่านะครับเหล็กสำหรับผมผมว่าเหล็กมีค่านะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาเฮ้ยไอ้เหี้ยผมตกใจหมดเลย เฮ้ยเบาๆนะเว้ยสัตว์หวังพวกคุณรู้
ภูมิครับจบเลยหนึ่งตาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูของเดี๋ยวกูดูให้มึงขโมยเลยมึงขโมยเลย
หรือจะดึงหน้าทำไมอะอเล็ก
แล้วผมก็เอาเงินเข้ามาปล่อยข้างในเนี่ย
โอ้ พี่เหมียว
ตำรวจมันจกอยู่ในห้องอ่ะมึงไปดูดิ โคตรเหลี่ยมอ่ะ ตำรวจห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละเข้าไปดิ ตำรวจในห้องเนี้ยมันขโมยของอยู่นะมึงไปดูสิ
ไหนอ่ะ
นะในห้องเนี้ย ห้องเนี้ย
ไหนอ่ะ
กูขี้ฟ้องจัด นั่นไงไอ้นั่นโดนจับปะวะไอ้
หมูไหม ดีนะครับ
ไอ้โดนจับเว้ย มันโดนจับไอ้เหี้ย
ทำไรอ่ะ
ครับใจเย็นนะครับ
ไอ้เถ่าทำไรอ่ะน่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
โดนวิ่งหนีตำรวจมันโดนจับมันโดนจับ ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูขอโทษเพื่อนมันโดนจับเลยนะ มึงดูดิ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันโดนยึดของไอ้เหี้ย โอเคนะครับก็เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาทำของ
ตายไหมน้องพี่ผมว่านาย
ครับมีดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำเหล็กแท่งเหล็กอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอไปก่อนนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูใครอยากให้ผมทำคลิปนี้ต่อบวก1นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ